เป็นอะไรที่ถ่ายยากที่สุดนะครับ ก็คือไก่ป่านะครับ ไก่ป่าในสวนผมเองครับพี่น้อง ไม่ได้อัปเดตมานานแล้วละครับ อยู่ในสวน สวนไผ่กิมซุงนะครับ เป็นป่าลูกผสมนะครับชุดนี้ผมซื้อมาจาก น้องที่อยู่ ฝั่งกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็น้องที่อยู่ฝั่งละหานทรายนะครับ ผมซื้อมาตัวผู้ห้าตัวนะครับ แล้วก็เป็นตัวเมียสักประมาณ สิบเอ็ดตัวนะครับในยุคนั้น ก็ แพร่ลูกออกหลานนะครับ ซื้อเป็น ไก่ป่าลูกผสมนะครับ ที่ คนเล่นไก่ป่าเขาเรียกว่าไก่ต่อนะครับเนื่องจากเป็นไก่ที่มี หูขาวนะครับสวยงามนะครับ ของผมมาผสมเป็นไก่กับไก่บ้านแล้วนะครับ ขอไปครับพี่น้องครับกล้องเรียนผม ผมใช้กล้องมือถือนะครับ ไอตัวเทาๆนี่แม่เขาเป็น แม่เขาเป็นไก่ชนนะครับ แต่พอผสมกับไก่ป่าแล้วก็ลูกออกมาเป็นลูกครึ่งนะครับ ทำไมถึงเลือกนำไก่ป่ามาเลี้ยงนะครับ เนื่องจากไก่พวกนี้นะครับ เขา เขาจะอยู่ ตามป่านะครับแล้วก็ไม่วุ่นวายกับคนนะครับ เวลาเขาไข่ก็จะไข่ หลบๆอยู่ ตาม ที่รกๆแบบนี้นะครับ แต่ก่อนผมเลี้ยงไก่ชนนะมันเหยียบ ถ้วยเหยียบจานนะครับตามห้องครัวบ้างนะครับรบกวนผู้คนไม่ไปไหน หากินเองไม่เป็นนะครับ พอ พอมาเจอกับศึกษาการเลี้ยงไก่ป่าไก่นี้ก็เป็นไก่ที่มี เสียงขันที่หวานไพเราะนะครับ แล้วก็ ใช้ชีวิตอยู่ตามธรรมชาตินะครับก็เหมาะกับ ที่ของผมนะครับซึ่งเป็นที่กว้างๆนะครับ อยู่ตามทุ่งนานะครับ บวกกับสิ่งสำคัญนะครับก็คือ เป็นไก่ที่มี เนื้อที่มีรสชาติอร่อยนะครับไม่เหนียวนะครับ ไก่พวกนี้ไม่เหนียว ไม่เหมือนไก่บ้านนะครับที่อายุมากๆนะครับ สองสามปีนะรสชาติเหนียวนะครับไก่ ไก่ป่าเนี่ยเป็นไก่ที่เนื้อนุ่มนะครับเป็นสัตว์ตระกูลนกนะครับ พวกนี้ เนื้อเขา เปื่อยยุ่ยนะครับละเอียดนะครับ อยู่ในคอกวัวนะครับไปแล้วครับพี่น้องเลย ไม่ค่อยรู้หรอกครับว่าไข่ตรงไหน เห็นแต่พาลูกออกมานะครับนะ ก็จะอยู่ตาม กองฟางนี่แหละครับ หลบกองฟางป่าไผ่นะครับ ไก่ที่ หวงไข่ได้ดีนะครับไม่ไข่ทิ้งไม่เรี่ยราดนะครับ แค่เราขยับมาใกล้ก็ ก็วิ่งแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ตัวผู้อยู่นั่นตัวหนึ่งนะครับ อยู่ในป่าชุดนั้นอีกฝูงหนึ่ง นะครับ แก่ป่านะครับพอผสมกับไก่ชนสีเทานะครับ สายแม่เจ้าตะกี้นะครับ ก็ออกมาเป็นสีเทานะครับ เทาทองนะครับ ตุ่มสีขาวนะครับสวยครับตัวนี้ ทำยังไงจะจับได้ <laughs> ตัวลูกครับ อยู่นั่นอีกฝูงหนึ่งนะครับ ป่าไผ่ฝูงหนึ่งนะครับ ก็จะแยกย้ายอยู่หลายจุดนะครับ อันนี้หมากัดตายบ้างนะครับ หมาบุลลี่ผมดุ กัดไก่ประจำนะครับ ถ้าเป็นหมาไทยๆเนี่ยเสร็จแล้ว บุลลี่ ซื้อมาแพงนิดนึงนะครับก็เลย ไม่กล้าทำอะไร ครับอยู่ในฝูงหนึ่ง ไก่ป่านะครับ ป่าลูกผสม เนี่ยครับข้อดี จะหลบอยู่ตามธรรมชาติแบบนี้แหละครับนะ เข้าใกล้ไม่ได้นะครับไม่วุ่นวายเหมือน ไก่บ้านนะครับแต่ ข้อเสียนะครับก็คือ เรา จับขายยากนะครับถ้าเลี้ยงเพื่อการบริโภคในครอบครัวนะครับ เป็นอาหารในครอบครัวนะครับ พวกนี้ รสชาติยังดีนะครับสาเหตุหนึ่งที่ผมนำมาเลี้ยงนะครับ คือผมไปกินร้านอาหารป่านะครับ แล้ว ขออภัยครับพี่น้อง อตอนนี้สองโมงนิดๆนะครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ พระอาทิตย์ออกฝั่ง ทิศตะวันออกเฉียงใต้พอดีนะครับ มุมกล้องนะครับ โน่นนะครับฝูงหนึ่ง ไม่ไปไกลบ้าน นี่แหละครับ ข้อดีของการอยู่กับธรรมชาตินะครับพี่น้อง ชีวิตคนเราสั้นๆนะครับ อย่าไป อะไรกับโลกมากมายนะครับ คนอื่นเขาไม่ได้สนใจเราเราต้องหาความสุขให้กับตัวเองนะครับ นะ เข้าป่าไปแล้วครับ อันนี้ป่าอีกมุมมุมหนึ่งนะครับในสวนผมครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปยาวครับช่องนี้ อันนี้บ่อปลาบึกนะครับเนี่ยครับ อันนี้ดอกไม้นะครับ ดอกไม้ป่าไผ่นะครับ พี่น้อง ท่านใดเข้ามารับชมนะครับก็ทักทายคอมเมนต์นะครับ บรรยากาศท้องทุ่งอีสาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับคอมเมนต์ด้วย ความสร้างสรรค์นะครับ อะไรดีมีประโยชน์เก็บไปใช้ครับอะไรผิดพลาดก็ ขออภัยนะครับพวกเราไม่ใช่มืออาชีพนะครับ เราต่างเข้ามาสู่โลกนี้ด้วยการ เรียนรู้ใหม่นะครับ ทักทาย ด้วยความสร้างสรรค์นะครับ อันนี้ก็โหมด ดอกไม้นะครับ ดอกไม้ผมรอบๆสวนนะครับ ประมาณสามสิบไร่ก็เอาเฟื่องฟ้านะครับ เฟื่องฟ้ามาปลูกนะครับก็ เดินไปก็ชมดอกไม้ไปชมไก่ป่าไปนะครับ อยากได้สายพันธุ์ไก่ป่านะครับก็ ผมยัง ผมยังไม่เคยจับนะครับ ค่อยๆเรียนรู้วิธี ดักไปนะครับ ขออนุญาตทักทายและจบคลิปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ